เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบก็จะมาสอนนักเรียนวาดรูปต้นไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ไม่ยากเลยนะคะ แต่คุณครูสังเกตนะ เวลาที่เราอยู่ในห้องกันน่ะ เวลาคุณครูบอกว่าให้นักเรียนวาดรูปอะไรก็ได้ตามความสนใจของนักเรียนนะคะ จะมีเด็กหลายๆคนเนาะ จะมีเพื่อนเราหลายๆคนนะ จะพูดว่า วาดไม่ได้เลย ไม่รู้จะวาดอะไร หนูทำไม่ได้ครับ หนูทำไม่ได้ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วนะคุณครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองคิดดูอีกทีนึงว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดก็ได้ คุณครูเองนะคะ คุณครูโบเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการวาดรูปเลย ก็อาศัยว่าก็ค้นคว้าเพื่อที่จะได้มาฝึกเด็กๆด้วย เพราะว่าจริงๆมันเป็นพื้นฐานเนาะ เส้นแต่ละเส้นรูปทรงต่างๆที่เราวาดรูปเนี่ย มันก็เป็นความรู้พื้นฐานที่เราก็จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ รูปทรงที่นักเรียนจะต้องฝึกเขียนแล้วก็ลากเส้นนั้นก็คือนะคะ 1เลยนะคะ ก็จะมีเส้นตรงแบบนี้เนาะ เส้นตรงแบบนี้นักเรียนก็ลากไปทั้งหมด 6 เส้น 3 4 5 6 นะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ รูปอะไรต่อ เป็นรูป วงรีนะคะ แบบนี้ เป็นรูปไข่อย่างนี้ก็ได้ เป็นรูปไข่เนาะ ต่อไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่าว่ามันจะเป็นต้นไม้ได้อย่างไรเนาะ เริ่มแรกนักเรียนก็วาดรูปสามเหลี่ยมไปเลยนะคะ แบบนี้ใหญ่ๆเนาะ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดวงรีเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นรูปไข่นะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เติมกิ่งก้านของ ต้นไม้ของเรานั่นเองเนาะ แบบนี้ เอ้า เสร็จแล้วเป็นต้นไม้แล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นต้นไม้แบบง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงสีกันดีกว่าว่า จะใช้สีอะไรนะ เดี๋ยววันนี้คุณลำต้นนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมว่าปกติลำต้นเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ เวลาลำต้นไม้นะคะ เวลาที่นักเรียนเห็นนะมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ แบบนี้นักเรียนก็ค่อยๆทำไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายเท่านี้นะคะ ฝึกไว้ จริงๆนะ ถ้านักเรียนโตขึ้นไปนะ มันก็จะมีเรื่องของแสงแล้วก็เงาด้วยนะคะ แต่ว่าเรายังเป็น ระดับเด็กน้อย เด็กอนุบาลที่น่ารักของคุณครู <laughs> นักเรียนก็ ทำแต่ พอดีพอได้พอเนาะแหมบางคนแต่บางคนก็ระบายสีสวยนะ อันนี้คุณครูก็ขอชื่นชมนะ คือแบบมีความตั้งใจมากๆเลย อันนี้คุณครูก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นชมผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่แบบดูแลใส่ใจเนาะ ก็ เราก็อยากให้เด็ก หรือว่าลูกๆของเราเนาะทำได้นั่นเองนะคะ ถึงโรงเรียนมันจะเรียนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณครูก็พยายามจะหากิจกรรมให้เด็กๆทำเนาะ คิดว่าเสมือนแต่จริงๆแล้วคุณครูมันจะมีพวกประดิษฐ์พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่คุณครูคิดว่ามันจะเป็นภาระผู้ปกครองเกินไป ในการที่จะต้องมานั่งทำด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเดี๋ยวโรงเรียนเปิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำก็ได้ อันนี้ก็ให้เด็กๆมีพื้นฐานไปก่อน เนาะสวยไหมเนี่ยต้นไม้คุณครูนะสวยแล้วนะ จะบอกให้ นี่ ต้นไม้ของคุณครูโบ สวยไหมคะ อ้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ของคุณครูโบนั่นเองนะคะ ของเด็กๆเป็นยังไงนะคะ ก็ ทำแล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูเนาะง่ายๆเลยไม่ยากนะคะ มีเส้นตรงนะคะ มีวงกลมนะคะ หรือวงรีนะคะ แล้วก็มีสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ และแล้วต้นไม้เราก็เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ